ชีวิตคือการเดินทางในท่ามกลางวัฏสงสารอันยาวนาน จักสิเดินไปทางใดแน่เฮาในมั่วเมาดนในไพศาลแสนต่ำอาศัยผู้เพิ่นหูพ่อคานเอิ่นกูกเอา เฮาในมั่วเมาดนเดินไปทั้งตาบอดอาศัยผู้เพิ่นหูพ่อจูงเข่าใส่ทาง พ่อได้เห็นกระบวนเบื้องทางสิลงหาหอมพ่อได้หูบอนเบื้องทางเลี้ยวบอนสิโตนกับไข่ตี เดินทางนะชีวิตคือการเดินทาง เส้นทางที่กำลังเดินคือวัฏสงสารอันยาวนานไม่มีเบื้องต้นทำกลางที่สุด เราต้องเดินทางอย่างนี้ทีนี้เมื่อใดเราเดินถูกเส้นทางที่แน่นอนอริยมรรคมีองค์แปดอันประเสริฐ ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องอาศัยผู้รู้ผู้เห็น ได้เรียกร้องได้ชักจูงเรา คนโบราณเพิ่นจึงเว้าดีดีเฮานี่มั่วเมาดนในไพศาลแสนต่ำอาศัยผู้เพิ่นหูขานเอิ่นกูกเอา เฮานี่มั่วเมาดนเดินไปทั้งตาบอดอาศัยผู้เพิ่นหูพ่อจูงเขาใส่ทาง เกิดมาแต่ละชาติก็เหมือนเดินทาง เดินไปนรกบ้างเดินไปสวรรค์บ้าง เดินไปเป็นมนุษย์เป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานผิดบ้างถูกบ้าง ยังไม่ถึงคติที่แน่นอน